อุ๋งอะหล่อเหมือนลีมินโฮ
แต่
นางชอบทำหน้าง่วง
ไม่ง่วงจ้ะ
ตาเป็นอะไรก่อน
ตาปรือตาปรือ
แย้เลยพาคุณอุ๋งมาปรึกษาคุณหมอยุ้ยที่จาเรมคลินิกเก่าเจ้าเดิม
เจ้า
อุ๋งอะหน้าตาคือไม่ต่างอะไรกับลีมินโฮเลยใช่ไหมหมอ
ไม่ค่ะ
ไม่ต่างเหรอคะ
ไม่มีอะไรเหมือนเลยค่ะ
อะไรวะ
คุณหมอยุ้ยอะจบด้าน oculoplastic โดยตรงเชี่ยวชาญด้านดวงตามาก
ตรง
อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเลยค่ะ ก็คือตาจะดูปือง่วงๆ
อืม
แล้วก็จะเป็นชั้นใหญ่ ๆ คนที่เป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงร่างกายจะช่วยด้วยการยกคิ้วขึ้น ก็เลยทำให้ดูเหมือนชั้นตาใหญ่ดูมีอายุ
แล้วอาการของผมเนี่ยครับมันสามารถแก้ได้ไหมต้องแก้ด้วยวิธีไหนครับคุณหมอครับ
ค่ะ อย่างวิธีแก้ของคุณอุ๋งนะคะ ถ้าในผู้ชายก็คือจะแนะนำทำชั้นที่ไม่ใหญ่มาก มันจะได้ไม่ดูสาวทำชั้นเล็กหน่อยธรรมชาติ แล้วก็จัดเรียงไขมันในตาเพื่อให้ร่องตรงนี้มันดูเต็มขึ้น แล้วก็ปรับกล้ามเนื้อตาขึ้นค่ะ ตาเราก็จะดูโตดูธรรมชาติ
แต่ว่าการทำชั้นตาของผู้ชายอะจะต่างกับของผู้หญิงนะ เพราะว่าโครงสร้างใบหน้าต่างกันซึ่งฝีมือหมอยุ้ยคือที่สุดสามารถทำตาให้ดูเข้ากับหน้าได้ตาผู้ชายเนี่ยก็คือทำแล้วดูเป็นธรรมชาติตาหวานไม่หอยแครงไม่ออกสาว
นะ ซึ่ง สุด อย่าง ไม่
แล้วเวลาพักฟื้นก็คือแค่สัปดาห์เดียวต้องดูแลยุ่งยาก
แล้ว ไม่ต้อง
คุณหมอครับผมมีเรื่องสงสัยยังมีเพื่อนผมคนหนึ่งตาปรือตาตกข้างเดียวต้องทำตาสองข้างไหมครับ
จริงๆ ถ้าเป็นข้างเดียวก็ทำข้างเดียวได้ค่ะ
ใครที่มีปัญหาตาไม่เท่ากันหมอก็สามารถแก้ไขให้ได้แค่ข้างเดียวก็พอ
หมอ ผ่า
ค่ะ
ขอบพระคุณคุณหมอมากครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแย้กับอุ๋งจะไปหาคิว แล้วก็จะรีบมากรีดเลยที่นี่ เพราะว่าคุณหมอยุ้ยคือแห่ง
Number one ตัวแม่ตัวมัม
แห่งกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
ฉันจะฉ่ำแล้ว